แต่แม่รู้แล้วว่าแม่ความรู้ว่าดูหลัง
พี่บูเนี่ยกำลังพูดถึงกรณีที่ซ้อมน้องต่ายใช่ไหม
เข้าไปห้าม
เพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าไปห้ามเขาทะเลาะกันผัวเมียแต่ความเป็นจริงวันนี้เราเจอน้องต่ายก็คือมันซ้อมทั้งน้องต่ายแล้วมันก็ซ้อมสามีน้องต่ายอีกโอ้โหนี่ฮะสองคดีซ้อนในบุคคลคนเดียวกันพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาครับ
อันไหนดี
เอ้าตัวนี้ดิ
ตัวนี้ คนหายไปไหนหมดอ่ะ
ก็คนหายไปช็อปที่ 99 วันช็อปแห่งปีที่ Shopee ไง
มาร่วมขบวนช็อปไปด้วยกัน
ทั้งเยอะทั้งคุ้ม
ครบจบที่นี่แถมยังมีส่งฟรีอีก
26 สิงหาคมถึง 10 กันยายนนี้
ช็อปเลยที่ Shopee
หนูที่ได้รับควันบุหรี่ไฟฟ้าจะหาอาหารได้ช้า ช้าจนไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วเพราะนิโคตินมีผลกับสมอง
มีผลต่อสมองด้วยเนี่ย มีผลต่อสมองด้วยเนี่ย
เราชอบคิดถึงวันเก่าๆคุณล่ะคิดถึงไหม
รออีกรอบมอส
แอลลีนโกไฟว์มี5กลุ่มสารอาหาร ผมได้ทำในสิ่งที่รัก แล้วคุณล่ะได้ทำในสิ่งที่รักหรือยังแอลลีนโกไฟว์
ความสุขง่ายๆเกิดขึ้นได้กับชุดสุดคุ้มสุขทุกวันเพียง 99 บาทถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่แมคโดนัลล์
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อยหอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเคเขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ใหม่ Colgate Optic White O2 มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน 3 วัน
ใหม่ปลากระป๋องติกุสโต้ปลาซาบะเนื้อนุ่มแน่นชุ่มฉ่ำซอสมะเขือเทศทำอะไรก็อร่อย
อร่อย
อร่อย ติกุสโต้20 บาทเอง
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ ใหญ่ใหญ่โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้อร่อย
การถกเถียง ไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือบทสรุป เภสัช Advanced Whitening Serum บทสรุปสำหรับผิวหน้าถามผิวหน้าคุณสิผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้
บอยเขาชอบฝีมือแม่
แต่ก่อนอร่อยได้ไม่สุด เสียวฟัน
จนมาใช้เซนโซไดน์มัลติแคร์ที่มี 5 คุณประโยชน์ในหลอดเดียว
ช่วยลดการเสียวฟัน
แถมลมหายใจหอมสดชื่น
เซนโซไดน์มัลติแคร์ลองเลย
ดาวนี่ไม่มีแดดไม่ดีแน่ ดาวนี่สูตร anti-bac และสูตรตากในร่มช่วยขจัดกลิ่นอับอย่างมีประสิทธิภาพหอมเหมือนตากแดด ดาวนี่
Power by Mega Sale ลดครั้งใหญ่เครื่องใช้ไฟฟ้าราคาสุดคุ้ม โปรโมชั่นร้อนแรงแห่งปีสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าและ gadget อย่าพลาด Power by Mega Sale 3-11 กันยายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
อาหารอร่อยเครื่องปรุงสำคัญ ผมแนะนำน้ำปลาร้าตำนัวครับ ผมใช้ปรุงอาหารอร่อยเด็ดเลยครับ ผมรับรองด้วยตราเปิดพิสารให้ตำนัวครับ น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
ถึงจะเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่จัมโบ้ก็ไม่เหมือนกับเรา เขามีพลังเยอะกว่า หาของอร่อยได้เร็วกว่าใครด้วย เลือกเพดิกรี ครบคุณค่า ให้เขาอยู่กับเราเป็นนานๆ
เราเข้าใจในความต่างดูแลเขาด้วยเพชรดีกรี
มารินเบบี้แอนด์คิดส์แฟร์ยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งช็อปแหลกเพื่อแม่ลูก ครบ ถูก ดี ลดจัดหนักไม่มีกั๊ก 4 วันรวด ยกขบวนสินค้าแบรนด์ดังดิวสุดโดน ยิ่งช็อป ยิ่งคุ้ม รับสิทธิพิเศษเพียบ พร้อมกิจกรรมแสนสนุกสุดสร้างสรรค์ สุขใจคุณลูก ถูกใจคุณแม่ จัดหนักจัดเต็มแน่นอน วันที่ 8-11 กันยายนนี้ฮ98-99 ไบเทคบางนา สอบถาม 08 5661 4628 จัดโดยอมรินทร์กรุ๊ป
ปวดเมื่อยหลังไหล่
ใช้มาวิน
ปวดเมื่อยแข้งขา
น้ำมันยาตรามาวิน
ปวดเมื่อยต้นคอ
มาวิน มาวิน มาวิน
น้ำมันยาตรามาวิน
บิ๊กซีดึงราคาลดเดือด ถึง 11 กันยายนนี้ เบญจรงค์ข้าวขาวหอมมะลิ เหลือเพียง 155 บาท ดาวนี่น้ำยาปรับผ้านุ่ม เหลือเพียง 49 บาท หมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ 172 บาท ถึง 14 กันยายนนี้ที่บิ๊กซี
ฟันโอคุกกี้ ยิ่งกินก็ยิ่งมัน feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
ถ้าแชมพูของคุณให้แค่ความหอม เจอลมปุ๊บ ผมก็ยุ่งทันที จบทุกดราม่าผมด้วย Rejoice 3 คุณค่าในหนึ่งเดียว ช่วยให้ผมหอม นุ่มสลวย และช่วยบำรุง Rejoice
ความสุขง่ายๆ เกิดขึ้นได้กับชุดสุดคุ้มสุขทุกวันเพียง 99 บาท ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 ที่แมคโดนัลล์
มิติใหม่ของ Ensure Ensure Go สูตรพัฒนาไปอีกขั้น ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี HMB และโปรตีนคุณภาพดี HMB ดียังไง search เลย
งานรับสร้างบ้านและวัสดุ Expo 2022 งานเดียวที่รวมบริษัทรับสร้างบ้านชั้นนำไว้มากที่สุด มีแบบบ้านให้เลือกมากกว่า 1,000 แบบ ครบทุกระดับราคา 1-100 ล้านบาท 14-18 กันยายนนี้ Impact Hall 6 เมืองทองธานี จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
Portrait ทุกคืนพิเศษของคุณ vivo V25 Series 5G
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อไม่มี บอกว่าจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน 7 วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน
ลาซาด้า99 ลดอลัง ปังทุกแบรนด์ ลดแรงสูงสุดถึง 90% แถมส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ
9-11 กันยายนนี้ไปช็อปเลย
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน แผลสดแผลที่มีหนอง ใช้แบ็กเท็กซ์มีตัวยามิวไพโรซิน Lobster สีตรากุ้งจากอุไรเพน ดีโอเคลียมั่นใจไร้กลิ่นไม่ทิ้งคราบเพื่อทุกวงแขนที่อ่อนโยนแต่มีพลัง น้ำมันเครื่องเอเนออสน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
กลับมาครับผู้ชมครับ ไปดูเหตุการณ์สมุทรปราการหน่อยก็แล้วกันเนี่ยนะครับ วันนี้มันมีเหตุการณ์ก็คือ ผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตภายในห้องพัก แต่ที่มันแปลกก็คือว่าจากการชันสูตรเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะตายมาแล้วหลายชั่วโมง แต่ปรากฏว่าเพื่อนซึ่งอยู่ในห้องบอกว่าเอ้ยจะตายมาหลายชั่วโมงได้ยังไง ก็ในเมื่อเพิ่งเห็นตอนเช้า